สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กันที่ตลาดนัดหน้าค่ายจิรประวัตินะครับผมณวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ อยู่กันที่หน้าค่ายจิรประวัตินะครับผม วันศุกร์วันเสาร์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีตลาดนัดทุกวันเสาร์อาทิตย์ ก็ที่ไม่ได้ทำคลิปเป็นเดือนครึ่งเดือนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โทรศัพท์ผมพังอีกแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ของน่าซื้อหลายอย่างเลยนะครับผม ปูนาตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆนะครับ ปูนาแท้นะครับ หากินยากนะครับผม ดูก่อนได้นะครับโลละ80 บาท2 โล 150จ้ากล้ามมุง กล้ามใหญ่ๆครับวันนี้นะครับขายปูสดนะครับ ที่หน้าค่ายจิรประวัตินะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ซอยโซนเขียงหมูนะครับ ซอยลอตเตอรี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ ดูก่อนได้นะครับพี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับพี่ดูก่อนได้นะจ๊ะ ลูกค้าก็มาเดินกันเยอะนะครับ โอ้โห ลูกค้าปูนาของเรานะครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุยนะครับ เลือกกันแบบสุดยอด นี่นะครับปูนานะครับอีแหววปูนาซิ่งนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับ ติดต่อได้นะครับผม ปูนาแท้ๆนะครับ